สวัสดีครับ พบกับช่องเอเชียโฟนนะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับวิธีการแก้ไขนะครับ ที่ขึ้นหน้าจอของ Oppo นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าขึ้น Recovery Mode นะครับผมหน้าจอแบบนี้นะครับผมสาเหตุหลักเลยนะครับคือเป็นเองนะครับ บางครั้งก็เผลอกดเข้าไปนะครับ ซึ่งเจอในหลายๆรุ่นนะครับผม ให้ลูกเล่นบ้างนะครับ ก็อาจจะเกิดเป็นกรณีแบบนี้นะครับผม ส่วนวิธีการแก้ไขนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ กดเข้าไปที่อันแรกเลยนะครับ English นะครับผม ตัวนี้คือภาษานะครับ ตัวนี้นะครับ กดปุ่มอันแรกนะครับ กดปุ่มนี้เลยนะครับผม ปุ่มเปิดปิดนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับผม กดปุ่มลดเสียงนะครับ 1 2 2 ครั้งนะครับ ให้อยู่ในที่รีบูตนะครับ แบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ กดปุ่มเปิดปิดนะครับ อีกครั้งนะครับผม แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะถามนะครับผมกดโอเคนะครับผม เพื่อรีบูตเครื่องนะครับ กดโอเคนะครับ กดปุ่ม power อีกครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอเครื่องบูตก่อนนะครับ ปัญหาขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ เจอบ่อยนะครับผม ก็แก้ไขโดยไม่ยากนะครับผม แบบนี้นะครับ ตัวนี้ขึ้นแล้วนะครับ โอเค ขึ้นหน้าจอแบบนี้แล้วนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ